สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรสามตัวตรงโต๊ดกันนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็คิดมาให้เพื่อนๆได้นำไป เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ หากชื่นชอบก็นำไปซื้อกันไว้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับ สูตรเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ สูตรนี้เดินมาทั้งหมดสามงวดนะครับ เป็นสูตรสามตัวตรงนะครับ ก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ซื้อตัวกลับไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ วิธีคิด สูตรที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับ และบวกด้วยหลักสิบบนสองครั้ง บวกเก้าคงที่นะครับ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้า เป็นยี่สิบแปดนะครับ นำเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ก็คือเลขแปด สูตรที่สองนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยบนนะครับ บวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วบวกด้วยสองคงที่ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบนะครับ นำเฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นนะครับ ก็ได้ศูนย์นะครับ สูตรที่สองนะครับ เราจะใช้หลักสิบบนนะครับ บวกกับหลักสิบล่างนะครับ และบวกได้แปดคงที่ เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับ นำเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลขเจ็ด เราก็ได้แล้วครับสามตัวนะครับแปดศูนย์เจ็ดนะครับ ซึ่งผลรางวัลงวดถัดมานะครับ รางวัลที่หนึ่ง สามหกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ดนะครับ ก็มาสามตัวตรงนะครับ ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์เป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่นะครับ นำเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลขสี่นะครับ สูตรที่สองนะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับ หลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับ สูตรที่สามครับ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เราก็ได้แล้วนะครับเลขวิ่งนะครับสามตัวคือสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ขออภัยนะครับเขียนไม่เท่ากันนะครับ ส่วนรางวัลงวดถัดมานะครับรางวัลที่หนึ่งออกเก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ เข้าไปงวดที่สองนะครับ ย้ำนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ดูงวดที่สามกันนะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่นะครับ หลักหน่วยก็คือเลขสี่ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบนะครับ สูตรที่สามครับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า เราก็ได้สามตัวแล้วนะครับคือสี่ศูนย์ห้านะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาสาม ออกรางวัลที่หนึ่งออกหกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับ พอเข้าเป็นงวดที่สามนะครับ มาครับเรามาดูงวดที่จะถึงนะครับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกหกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับ สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้านะครับ เราก็นำเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลขห้า สูตรที่สองนะครับห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบนะครับ เราก็ได้เลขศูนย์นะครับสำหรับสูตรที่สอง สูตรที่สามนะครับ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม นำเฉพาะหลักหน่วยซึ่งก็คือเลขสามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสามตัวบน ในงวดถัดไปนะครับ คือห้าศูนย์สามนะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ให้เพื่อนๆได้นำไปตัดสินใจนะครับว่าจะชอบจะใช้หรือไม่ใช้นะครับชอบก็ใช้นะครับไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับแค่หางเดียวนะครับ ซึ่งศูนย์กับสามก็ตรงกับเลขเด่นหลักหน่วยของเรานะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมาหรือไม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาจนจบคลิปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ หากใครดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ